ขณะนี้เวลา หกนาฬิกากับสามสิบนาทีนะครับของเช้าวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ วันนี้ผมเดินทางจากที่พักคือต้นค้อรีสอร์ทนะครับ ขึ้นมาที่ทางด้านภูทับเบิกครับ โดยเดินทางออกจากที่พักนี้ประมาณตีห้าสิบห้านาทีนะครับ มาถึงภูทับเบิกนี้ประมาณ หกนาฬิกากับยี่สิบห้านาทีครับ และนี่ก็คือบรรยากาศในช่วงเวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ที่ภูทับเบิกของเช้าวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และก็สภาพที่ผมขึ้นมาครั้งนี้ปรากฏว่าภูทับเบิกมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากเมื่อเปรียบเทียบกับผมขึ้นมาเมื่อครั้งล่าสุดนี้เมื่อประมาณ สิบ ปีที่ผ่านมานะครับ สภาพมีการเปลี่ยนแปลงไปก็คือมีที่พักเพิ่มมากขึ้นอย่างมากมาย และก็ทำให้เกิดปัญหาตามมาก็คือการของการรุกพื้นที่ของทางด้านป่าไม้ครับ และก็ทางจังหวัดเองทางคสช.ทางทหารตำรวจเองก็มีการขอคืนพื้นที่กระชับพื้นที่นะฮะขึ้นมานะครับ และก็มีการรื้อถอนกัน แต่ว่าสิ่งปลูกสร้างก็ยังคงหนาแน่นนะครับ เช้าวันนี้ไม่มีสายหมอกนะครับ แต่ว่าก็ เอ่อไม่มีสายหมอกที่ไหลผ่านที่ตรงภูทับเบิกครับ แต่ก็ยังมีสภาพที่เรียกว่าดูดีมากทีเดียวนะครับ อากาศที่นี่เย็นสบายมากทีเดียวครับ ถ้าเผื่อเราเทียบไประหว่างที่ผมพักอยู่ที่ต้นค้อรีสอร์ทนะครับ อุณหภูมิน่าจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม องศา แต่ว่าขึ้นมาที่นี่ผมคิดว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ สิบแปดถึงสิบเก้า องศาได้ อากาศถือว่าอยู่ในขั้นที่เรียกว่าหนาวเย็น ไม่ถึงขนาดว่าหนาวจัดแต่ว่าหนาวเย็นครับ นี่คือบรรยากาศนะครับอยู่ที่ภูทับเบิกในช่วงเช้าของวันนี้ยังคงมีผู้ เอ่อนักท่องนักเดินทางท่องเที่ยวมาท่องเที่ยวนะครับ โดยวันนี้เป็นวันพุธนะ จริงๆแล้ววันพุธไม่น่าจะมีคนมากครับ แต่ก็ปรากฏว่า เช้าวันนี้ก็ยังมีผู้ที่เดินทางมาท่องเที่ยวนะครับ ในพื้นที่ทั้งที่ไม่ใช่เสาร์อาทิตย์ คาดว่าถ้าเกิดเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์คนน่าจะมากกว่านี้ครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ ซึ่งมีการดัดแปลงเปลี่ยนแปลง ไร่กะหล่ำปลีที่ผมเคยมาเจอเมื่อหลายสิบปีก่อนครับ หายไปครับ แล้วก็ถนนก็เปลี่ยนแปลงไปจากทางลูกรังทางดินแดงนะครับ กลายเป็นตอนนี้เป็นทาง ซีเมนต์ทางราดยางนะครับ แล้วก็ สวน ที่เคยเราเคยเห็นเป็น เหมือนกับเป็นสวนผักหายไปอย่างสิ้นเชิงครับ กลายเป็นที่พักอาศัยนะครับ เกิดขึ้นนะฮะ อย่างเช่นตรงนี้นะฮะก็ถูกดัดแปลงจากแต่ก่อนนี้เป็นไร่กะหล่ำปลีนะครับ ตอนนี้กลายเป็นที่พักไปเรียบร้อยครับ แต่ว่าความสวยงามนะครับอยู่ข้างบนนี้ก็ยังคงมีความสวยงามเป็นที่ประทับใจที่เราเรียกว่าถ้าเปิดกลางคืนเรียกว่าเป็นดาวบนดินได้เลยนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับในเช้าของวันนี้ครับ ก็ถ่ายทอดและเห็นภูเขาสลับซับซ้อนอยู่ด้านหน้านะฮะนะฮะ แล้วก็ จะว่าไปแล้วภูทับเบิกก็เหมือนกับภูเขาหัวโล้นครับ มีต้นไม้หายากมากครับ แล้วก็เชื่อมต่อไปที่ภูหินร่องกล้าด้วยกับที่เราผ่านมา แล้วก็เชื่อมต่อไปถึงทางด้านภูลมโลด้วยนะฮะที่เราจะไปต่อไปได้ครับ ผมขอบันทึกเอาไว้นะครับเป็นให้เพื่อนๆได้รู้กันเพียงแค่นี้นะครับนะฮะ สภาพที่เปลี่ยนแปลงไปครั้งใหญ่นะครับของแหล่งท่องเที่ยวของ จังหวัด เพชรบูรณ์นะครับอยู่ที่อำเภอ หล่มสักนะฮะของเพชรบูรณ์ครับ ขอบคุณทุกคนนะฮะที่ติดตามคลิปนี้ครับจากผมนพพรคนรักเที่ยวครับสวัสดีครับ